Flesh and Skin หรือคณะเนื้อกับหนัง ถือว่าเป็นวงดนตรีผู้แผ้วถางเส้นทางวงการเฮฟวี่เมทัลภาคภาษาไทยวงแรกๆ โดยมีคุณวิทูล วทัญญูนักจัดรายการวิทยุในยุคนั้น เป็นผู้มีส่วนในการจุดประกาย เพลงของวงเนื้อกับหนังนั้น มีผู้ฟังกันเฉพาะในกลุ่มแคบๆ แต่มาถึงวันนี้พวกเขากลายเป็นตำนานของแท้ที่หาฟังยาก ชุดแรกคือคาตะกัญชา ในปี 2526 มีการโปรโมททางรายการวิทยุ Top Teen Talent ของคุณวิทูลในยุคนั้น เราจะได้ยินว่าศิลปินไทยในนามคณะเนื้อกับหนัง Flesh and Skill คาตะกัญชาออนป้าจัดจำหน่ายทุกแผงเทป เนื้อกับหนังหรือ Flesh and Skill มีสมาชิกได้แก่ ชานนท์ทองคง เล่นเบสและร้องนำ จุมพลเลขพันธ์เล่นกีตาร์และร้องนำ ชนิน กัลลีนเดพันธ์เล่นกลองกีตาร์และร้องนำ วงเนื้อกับหนังแรกเริ่มมาจากจุมพลเลขพันธ์หรือที่เพื่อนเรียกกันว่าสาย ซึ่งเป็นมือกีตาร์ในตอนนั้นเขาอายุประมาณ 10 ขวบ เป็นเด็กที่ชอบดนตรีแนวเฮฟวี่เมทัล ได้เข้าไปหาคุณวิทูล วทัญญูซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุเพลงสากลในแนวเฮฟวี่เมทัล ที่สถานีวิทยุทหารอากาศทุ่งมหาเมฆในขณะนั้น จุมพลยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตจุฬา จากนั้นเขาก็หายไป กลับมาอีกครั้งในตอนจุมพลอายุประมาณ 20 ปี เขาบอกกับคุณวิทูลว่าเขาตั้งวงดนตรีกับเพื่อนในแนวเฮฟวี่เมทัล เนื้อร้องเป็นภาษาไทย โดยแต่งเนื้อและทำนองเอง ร่วมกับเพื่อนอีก2 คน คุณวิทูลก็ให้การสนับสนุนและเข้าห้องบันทึกเสียง ใช้เวลาอัดเสียงไป 10 วันก็เสร็จสิ้น ลงทุนไป 10,000 กว่าบาทในยุคนั้น ก็ปล่อยเพลงออกมาชุดแรกครับ คาตะกัญชาในปี 2526 และที่สาวกของเนื้อกับหนังรู้จักกันดีนั่นคือเพลงคาตะกัญชานั่นเอง หลังจากประสบความสำเร็จแบบย่อมๆในชุดแรก งานชุดที่2ก็ทยอยออกมา นั่นคือท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ ประมาณปี 2527 ซึ่งได้พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนทั้งฝีไม้ลายมือภาคดนตรีที่ละเมียดละไมขึ้น ชุดนี้มีเพลงระดับขึ้นหิ้งมากมาย และต่อมาอัตหิอัตโนนาโถ เมื่อประมาณปี 2529 ในอัลบั้มชุดนี้ความก้าวร้าวลดลง แต่ทดแทนด้วยเนื้อหาที่เติบโตขึ้น เน้นเนื้อหาลึกซึ้งเข้าถึงธรรมะมากขึ้น หลายเพลงใช้อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบชีวิตกับการเกิดดับได้อย่างน่าสนใจ หลังจากพีคสุดๆในชุดที่ 3 แล้ววงก็เงียบหายไป มีเพลงงานรวมเพลงกับบรรเลงกีตาร์ออกมา ซึ่งเป็นวงแรกๆที่กล้าออกงานบรรเลงเพลงแนว Rock ออกมาในเวลานั้น ซึ่งว่ากันว่าใครออกมานี่ก็ต้องบ้าแน่ๆ หลังจากนั้นก็มาถึงจุดจบของวงเมื่อสมาชิกคนหนึ่งต้องเสียชีวิตไป นั่นคือมือกลอง จากอุบัติเหตุเมื่อปี 2536 ทำให้วงต้องเงียบหายไป หากเป็นคนดนตรีได้ฟังเพลงของพวกเขาแล้ว จะรู้สึกถึงความดุดันของเสียงกีตาร์ที่ดิบและแตกต่างจากวงอื่นๆทั่วไป กับเสียงร้องที่แหบพร่า ซึ่งหาวงแบบนี้ยากมากในยุคนั้น และนี่คือตำนานวงดนตรีเฮฟวี่เมทัลของเมืองไทย คณะเนื้อกับหนัง